มาพี่บ๊อบดูได้เลยครับ ชอบไหมพี่บ๊อบ
โอเคครับ <laughs> ชอบอยู่แล้วแหละชอบมาก
ชอบมาก
<laughs> ครับ
อันนี้ทำไมพี่บ๊อบถึงเลือกมายังไม่ได้แบบจากอยู่ที่สุราษฎร์โทรมาหาผมแล้วก็โป๊ะปั๊บเอาเลยผมยังงงๆเลยโทรมาบอกเอาเลยจองเลย นะ
จริงๆก็เราก็ดูติดตามมาเยอะอยู่แล้วครับ ติดตามมาเยอะแล้วก็เห็นอยู่ว่าเก็บงานเนี้ยบ
ติดตามไปแล้ว
ครับละเอียดแล้วก็ สวยตัดสินใจง่ายด้วย
เราไม่เห็นแล้วโอเคเนาะไม่ผิดหวังนะครับ
ใช่ครับสภาพสวยเลย
สวยนะ
<laughs> สวยมาก
ดีใจผมเนี่ยทำจน
ออปชั่นเพียบ
option ล้นเลยหายาก
ใช่ครับ
option นี้ยากจริงๆอ่ะบอกยากจริงๆขนาดในไม่ต้อง NGT นะตัวธรรมดาผมก็ยากกันนะ E200 Avantgarde เนี่ยก็ยาก แต่นี่ E200 NGT Avantgarde แล้วก็มีซันรูฟนี่ยากขึ้นไปอีก จะมาดูฟังก์ชันทำงานกันครับฟังก์ชันการทำงานของคันนี้ ผมว่ามันเป็นพื้นฐานรถทั่วไปอะนะผมไม่รู้จะอธิบายอะไรได้มากถ้าไม่เข้าใจจะถามได้เลยเบาะไฟฟ้าก็จะเป็นตามตำแหน่งของมันนะครับ
ครับ ครับ
คันนี้ก็ได้สตาร์ทหัวเกียร์กุญแจทำมาให้เพิ่มแล้ว1ดอก
ครับ
ก็เป็น2ชุดครบหมด เบาะไฟฟ้าปรับตรงนี้ สตาร์ทหัวเกียร์การใช้งานของระบบ NGT
อืม
อันนี้ก็เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วมันจะมีวิธีการกดนะครับว่าตอนนี้เราจะเข้าแก๊สหรือจะใช้เข้าน้ำมันเดี๋ยวผมสอนวิธีการใช้งานให้
ครับ ได้ครับ
รู้สึกคันนี้ อ๋อคันนี้คู่มือการใช้งานรถยังอยู่ด้วย มีให้ครบถ้วนคันนี้ ก็เผื่อไว้ศึกษาดูนะครับ
ได้
โอเค อันนี้ก็เช็คให้หมดแล้วเมื่อกี้ก็ก่อนที่พี่บ๊อบมาคือไปตั้งศูนย์ให้หมดเลย
ครับ
เพิ่งไปตั้งศูนย์ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เคลียร์อย่างที่บอกที่ภายในที่พลาสติกอะไรด้านในนี้ก็เก็บให้หมดละ
อ๋อตรงคอนโซลเก็บงานเรียบร้อย
ใช่เรียบร้อยแล้ว
ได้ครับ
อะไรที่เห็นแล้วขัดตาผมบอกเลยว่าผมทำงานแบบค่อนข้างจะละเอียดมากมากเลยนะเจออะไรปุ๊บผมไม่ผ่านเลยต้องทำไป
<laughs> ครับ
จน บอกเลยว่าไม่รู้มีกำไรไม่รู้จะทำว่าผมทำไปเรื่อยเลยอะไรไม่ดีก็ทำ
ครับ
ด้วยต้นทุนรถด้วย option เนี้ยบอกมันก็ซื้อแพงอ่ะผมก็บอกเขาซื้อเข้าก็แพงพอเราเจออะไรไม่ดีเราก็ยิ่งกลับปรับปรุงให้มันจบหมดทั้งคันอย่างเงี้ยอันนี้เคลือบแก้วแล้วมันจะมันสีมันจะเงามันอย่างเงี้ย
ครับ
เคลือบแก้วแล้วสีเก็บให้หลายชิ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดิมเจ้าของคันนี้เขาแต่งเป็นชุดแต่งโครเมียมกันรอยอะไรเงี้ยเขาจะติดโครเมียมเข้ามาในเนี้ย
อ๋อครับ
การเปิดตรงเนี้ย แล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมไอ้ตัวนี้เป็นโครเมียมหมดเลย ผมมันไม่ชอบผมก็เลยแกะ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 พอแกะเอ้าสีหลุดหมดเลยสีถลอกหมดเลยนี่ก็ถลอกประตูถลอกกลายเป็นต้องเก็บสีประตูใหม่หมดเลย ก็เลย
คราบกาวมันติดออกมานะ
ใช่ เอา ผมชอบอะไรที่มันเดิมๆหลังคาเสา A B C ที่หุ้มใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่า
ครับ
เดิมเจ้าของไปทำเป็นหนังหมดเลยหุ้มหนังหมดเลยแต่ผมชอบความเป็นเดิมกลับไปเป็นเดิมเป็นเดิมๆนี่เราเป็นไงได้เจอนี่ไหม ST3
ก็มีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ทักไปถามเขา
ผมเห็นนะ ผมไปเปิดเล่นดูมี ST3 New อยู่ประมาณ 25,000 ขึ้นมาอะ
อืม
ราคาก็ไม่ได้แรงแล้วนะ เมื่อก่อนนี้ราคาชุด ST3 New 30,000 กว่า
ใช่
นี่ลงมาแล้วลงมาเยอะ ใส่ไปหล่อเลย
ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอา ST3 หรือว่าจะ พวกล้อแต่งอ่ะพวกเวฟอะไรเงี้ยพวกล้อเบาโฟร์ฟอร์มิง
อ๋อ
กำลังคิดอยู่ว่าอยากให้มันดูวัยรุ่นนิดนึง
สั่งตัดเอาเองอย่างนี้หรอหรือว่า
ไม่เชิงสั่งตัดก็มีอยู่เลยนี่แหละใช่ก็วง
สเปคมันก็เป็น5รู112นะครับ
ใช่ผมต้องดูให้ตรงรุ่น
5รู 112ใช่ ET นี่จำไม่ผิดน่าจะ 35 ออฟเซ็ตน่าจะประมาณ35
อืม ET 35ใช่
น่าจะประมาณนี้ เนี่ยดูได้เลยมีให้เทียบเลย Elegant
ล้อเดิมก็สวยนะ
นี่ล้อนี้ผมก็เก็บสีให้หมดเลย
ใช่ ล้อนี้ก็สวยนะ
สี่วงเลยมันเป็นล้ออวกาศไงลายมันจะเป็นอวกาศตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับอันเนี้ย Elegant ดูความสูงจะต่างกันเลยไหมนี่ไหมพอเป็นอวกาศเนี่ยมันจะเตี้ย
อืม ต่ำลงมานิดนึงนะ
เนี่ย นิ้วสอดเนี่ยประมาณ2 นิ้วนั่นนะผมว่าประมาณ4 นิ้ว
สี่นิ้วเลยอะ
น่าจะประมาณ3 ถึง 4 นิ้วอะ
เยอะกว่าเยอะเลยนะ
ผมว่ามันห่างเยอะดูดิครับ
โอ้นี่เยอะกว่าเลย
4 นิ้วเข้าไปเลย
อ๋อตัวนี้เหมือน
อันนี้ก็ 2เอง
คันนี้โช้คแต่งแน่เลยใช่ไหม
มันเป็นอวกาศมันจะเตี้ยกว่าตัว Elegant อยู่แล้วเป็นพื้นฐานเลยสปริงมันจะ
อืม
หนากว่า
อืม
แต่ก็ยังมีความนุ่มนะกระด้างกว่านิดนึงแต่หนึบหนึบ เข้าโค้งดีกว่า โช้คกระบอกแกนใหญ่กว่า เข้าโค้งเน้นเน้นเน้นขับสนุกครับ
อันนี้ ระบบแก๊สใช้งานยังไงฮะเวลาใช้
มากุญแจอยู่นี่
เดี๋ยวผมนั่งฝั่งนู้นก็ได้นะ
ได้ครับ ผมสอนใช้งาน อึ๊บ อันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทที่หัวเกียร์อย่างนี้
ครับ
แต่ทีนี้แก๊สมันหมด
อืม
มัน too low อย่างนี้นะครับ แต่วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะให้ อันนี้คือเรียกว่าเมนูนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นฟังก์ชันของเมนูในเมนูอีกทีหนึ่ง นี่เมนูแล้วก็นี่เป็น เขาเรียกว่าไงเราเหมือนเรากด enter เข้าไปในเมนูแล้วมันเป็นแยกย่อยในเมนูนี้อีกทีหนึ่ง One message นี่หมายความว่ามันคือเตือนว่าน้ำแก๊สจะหมดนะครับพอดีผมไม่ได้เติมเติมน้ำมันมาอย่างเดียว
อืม
From start ไม่ใช่ นี่
เลื่อนมาที่หน้าแก๊ส
พอเห็นไหมครับ ว่ามาเป็นรูปที่เป็นสัญลักษณ์ถังแก๊ส
อืม
เรากดไป
ครับ
ไล่มันจนถึงหน้านี้นะครับ เรากดบวกทีหนึ่งไอ้กดขึ้นทีหนึ่งก็ได้ปุ๊บ
ครับ
มันก็จะขึ้นเลย petro เราจะใช้น้ำมัน
อืม
หรือใช้แก๊ส ถ้าจะใช้ petro กดบวก ใช้แก๊สกดลบ
อืม อืม
สมมติเรากดลบแต่คราวนี้มันไม่มีแก๊สมันหมด
อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้ว
ใช่ครับเราไปเติมแก๊สแค่นั้นเอง แต่ถ้าเรากดแก๊สไว้ต่อเลยเนี่ยแล้วเราดับเครื่องนะครับ ผม อยากจะให้สลับเข้าน้ำมันก่อนสักประมาณก่อนถึงบ้านสัก10 นาที
อืม
ถนอมเครื่อง
ครับ
งบวาล์วมันจะได้ไม่แห้ง ใช่ อันนี้วิธีการทำงานแค่นั้น
เปลี่ยนเป็นน้ำมันก่อนที่จะ
ก่อนถึงบ้านสัก 10 นาทีอะไรเงี้ยครับก็
อ่า เพราะสตาร์ทปกติมันก็ใช้น้ำมันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนเป็นแก๊ส
ใช่พอตอนเราจะดับเครื่องเราอยากให้น้ำมันไปหล่อเลี้ยงระบบวาล์วบ่าวาล์วมันจะได้ไม่สึกเลยครับ
ครับ
จะดี safe ที่สุด นี่เป็นแบบนี้ <laughs> ครับ
โอเค
มีอะไรเอ่ยอยากรู้เลยก็เป็น option ก็ ไอไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับไฟหน้า
อืมครับ
auto ถ้าหมุน auto ไว้ผมหมุน auto ก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าจะปุดศูนย์ก็บิดแก๊กหนึ่งมาเป็นเลขศูนย์ซึ่งตรงเนี้ยหลายคันนี่เราละลายหายหมดแล้วนะ คันนี้ก็ชัดเจนเลย
<laughs> ยังสวยอยู่
ยังกิ๊บเลยอ่ะไม่ยังไม่หายเลยสัญลักษณ์นี้
ครับ
ค่อนข้างสวยอ่ะแล้วก็นี่ซันรูฟนะครับ ใช้งานก็ one touch นี่ปื๊ดไปเลย แล้วก็ถ้าเราจะปิดแค่กระจกอย่างเดียวนะครับจะดูแค่เฉพาะกระจก เวลาขับ
อ๋อมันจะกระดกให้
ใช่ถ้าเราจะเปิดข้างหลังอย่างเดียวก็ยกกดพอดีเดียวขึ้นไปเลย
อ๋อโอเค
ระบายอากาศอะไรเงี้ยครับ โอเคนี่ผ้าหลังคานี้หุ้มใหม่แล้ว เสา
ครับ
A หุ้มใหม่ เสา B ใหม่ C ใหม่หมดเลย เพราะเดิมเจ้าของไปทำเป็นหนังหมดเลยครับ
ครับ
หนังหมดเลย หนังหมดเลยผมว่าความเป็นเบนซ์มันหายไปนะ
อืมมันไม่สวยนะ
ความเป็น
มันต้องเป็นผ้าอย่างนี้แหละ
เดิมๆนี่ก็เลยหุ้มให้ใหม่เลยแล้วก็แต่ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะตัวนี้ผมจำได้ว่าผมเปลี่ยนมา
ใช่ ครับ
จำไม่ได้เปลี่ยนอันไหนบ้างแล้ว
อ๋อนี่มันมีอันนี้สองชั้นนะ
ใช่ อันนี้เป็นแบบบังแดด2ชั้นด้วย ตอนนี้เราสามารถ
อันนี้ออกแล้วก็นู่นลงอีกทีหนึง
ใช่ครับ
ออกมาแต่สองชั้นโอเค
นี่ กันแดดแบบโอเคเลย
ครับ
โอเค ดับเครื่องก็อย่างนี้
อืม
แต่กุญแจเนี่ยเราสามารถสตาร์ทแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราเสียบก็ได้นะครับเสียบสตาร์ทปกติ
เสียบ ปกติ
ก็ได้
อืม
การทำงานของคันนี้ก็ไม่มีอะไร ซับซ้อนกระจก
ใช่ผมก็พอจะเข้าใจอยู่
มองข้างอะไรเงี้ย ได้เอาดูห้องเครื่องกันบ้างครับมา
ได้ครับ
คันนี้เก็บงานไป ถ้าในบิลน่าจะประมาณแสนเท่าไหร่นะ110,000 120,000มั้ง เก็บงานประมาณแสนกว่าบาท ตรงนี้คือเปิด Advance เดี๋ยวผมจะมีในคลิปเช็คให้ชัวร์นะเดี๋ยวรอดูได้เลย
ครับ
ผมมีรูปเก็บไว้ว่าเปลี่ยนเฟือง Advance เนี่ยอันเดิมมันสึกยังไง ก็ rack พวงมาลัยออกแล้วก็ช่วงล่างอะไรบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยก็มีอยู่ในช่วงเช็คให้ชัวร์ให้หมดเลย
อืม
เฉพาะทำช่วงล่างกับช่างเบิร์ดเนี่ยรู้สึกประมาณ40,000มั้ง 40,000แล้วก็มีแอร์ก็มีรูปรื้อเลยผมรื้อหมดเลยรื้อจนเป็นโครงสร้างรถเลยข้างหน้า
ครับ
สายถัก ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว
ระบบแก๊สอะไรเช็คหมดแล้ว
เช็คแล้วที่ช่างเบิร์ดเลยช่างเบิร์ดเก่งที่สุดในแก๊สแล้วนะ
ครับ ใช่ติดตามอยู่เหมือนกัน
ให้ช่างเบิร์ดเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องระบบแก๊สเช็คคันนี้แล้วก็ช่างเบิร์ดล้างหัวฉีดแก๊สให้
<laughs> อืม
คือแหลกพวงมาลัยก็ช่างเบิร์ดนะช่วงล่างช่างเบิร์ดหมดเลยครับคันนี้ผมให้ช่างเบิร์ดจัดการหมดเลยมีแอร์อย่างเดียวที่ไม่ใช่ แอร์ก็เปลี่ยนแล้วคอยเย็นเปลี่ยน
คอยเกียร์ก็แยกเลย
ออยเกียร์แยก พร้อมจริงๆอ่ะผมว่าพร้อมมากแล้วกับรถ
<laughs>
NGT ผมเชื่อว่าคันนี้เป็นหนึ่งคัน ในกลุ่มนะในรุ่นน่ะว่ามันสวยระดับต้นๆในรุ่นผม
ครับ
ค่อนข้างจะมั่นใจนะจากที่ผมเก็บงานแล้วก็จากที่ผม ดูเนี่ย211สภาพแบบนี้ก็หายากแล้วอะหายากจริง
สวยมาก
สวยจริงเลนส์ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
เนียนกริป
เนียนกริป
<laughs> เนียนกริป
เดี๋ยวไปดูเอกสารกันครับว่ามีอะไรบ้าง
พร้อมใช้ ได้ครับ
นะครับ ผมเอกสารให้
BBS ล้อแบบนี้เท่เนาะ
BBS ขอบ 19 นะขอบ 19 ลูกค้าฝากนะครับแต่ผมบอกเลยว่าลูกค้าถ้าจะฝากเนี่ย ผมขอเก็บงานตามที่ผมบอกนะก็คือต้องไปเช็คนะอะไรไม่ดีผมเปลี่ยนก่อนอันนี้ลูกค้าเข้าใจ ก็เดี๋ยวรอยกรถขึ้นไปเช็คดูช่วงล่างครับ
ได้
ถ่ายของเหลวให้หมด
ตัวเนี้ยจริงๆผมกะว่าซื้อไปแล้วอะทีแรกกัน นึกว่าเป็นไฟท้ายหลอดไส้อะ
อ๋ออยากไปได้จะเปลี่ยนแบบนี้
อยากได้ตัวนี้
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ได้มาแล้วได้มาแล้วฟุกเลย
มาเต็มเลยครับเนี่ยคันนี้มาไม่ต้องไปทำอะไรเลยนอกจากใส่ล้อผมก็เจาะถ้าอยากจะแต่งนะใส่ล้อหล่อแล้ว
<laughs> ได้ ใช่
นี่บินนี้นะครับที่ทำไป คันนี้เนี่ยขัดเคลือบแก้วแล้วอบโอโซนภายในฟื้นฟูภายในให้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
คันนี้ทำไป 12,000 แล้วเข้าภายใน
ครับ
ฟื้นฟูภายในเต็มระบบเลยเนี่ยมีทำเก็บร่องรอยถลอกทั้งหมดนะครับโอ้ย 14,000 กูก็ภายในไปเยอะ กันเลยประตูเปลี่ยนให้หมดเลย4บานนะครับเลนไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ที่เขี่ยบุหรี่ลูกคันนี้ผมจะบอกเลยว่า
ครับ
อ่อนแอจุดอ่อนแอของมันนะคันนี้จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อย
อืม จะแตกง่าย ครับ
กระจกสองหน้าแสดงว่าเปลี่ยนแล้วแล้วก็น้ำยาล้างคอนแทคพวกค่าไอตัวผมจะรื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันกดปุ่มลำบากเนี่ยก็จะล้างให้
ครับ
ต่อภาษีให้เรียบร้อยหมดนะเป็น 67สีคันนี้เก็บไปเนี่ยหลายชิ้นผมจำไม่ได้แล้วมีทั้งหมดเราโดนสีไป
ครับ ครับ
19,000สีล้อแม็กไปอีก ล้อละ800ไปทำอีก 3,600
อืม
หุ้มผ้าหลังคาแล้วก็พวกเสา ABC พวก 8,500 พูดให้ผมเห็นนะตอนถอดทำเสาเนี่ย มันแทบจะต้องรื้อซันรูฟกันเลยนะ
ครับ
ยากนะผ้าหลังคาแบบที่มีซันรูฟเนี่ย
อืม
นี่เฉพาะบิลนี้ 70,000 แล้วอะ
<laughs>
<laughs> บิลนี้ก็ 70,000 แล้ว
ครับ
มาดูบิลช่างเบิร์ดบ้าง บิลช่างเบิร์ดเนี่ยนะครับ น้ำมัน power ยางฝาวาล์วเปลี่ยนให้นะครับแหลกพวงมาลัย
ครับ
เฟือง Advance เบิกใหม่ 17,000 นะครับ 17,600 ช่างเบิร์ดคิดมา ลูกหมาก rack ตัวในนะครับ เปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่างคอม้ายางกันฝุ่นลูกหมาก rack O-ring ฝาหน้าน็อตเฟือง Advance แล้วก็เติมแก๊สค่าล้างหัวฉีดแก๊สนะครับหัวฉีดแก๊สล้างเฉพาะล้างก็ต้อง 1,600 นะ
ครับ
ตั้งศูนย์แล้วอัดลูกหมากทั้งหมดไปเกือบ 40,000 ของช่างเบิร์ด <laughs> นี่รวมเบ็ดเสร็จ2บิลนี้จะปาไป 110,000 120,000นะแล้วก็บิลยิบย่อยนะครับ พวกล้างคอยร้อน เปลี่ยนคอยเย็นนี่นะครับมีประกันให้6
ครับ
เดือน แล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนี่นะครับอีก 6,600
ครับ
เปลี่ยนยางอ่างเกียร์น้ำมันเกียร์7038นี่ 1,950 แล้วก็ไล่ระบบไฟ
ครับ
900เนี่ยเบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณ 120,000 กว่าอย่างที่ผมบอกนะ
แสนกว่า
<laughs> ทำไปทำเลยว่าไม่ได้รู้เลยว่าเรากำไรไม่กำไรจะทำไปก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้ามันไม่ดีผมก็ไม่กล้าปล่อย
ครับ ทำจบเลย
นี่คือคุณภาพที่อยากให้กับ ทุกท่านเลยยังไงฝากบอกกับ FC ผมหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
<laughs> ที่เห็นรถที่ได้รถคันนี้ไป
ก็รถ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังครับมาดูแล้ว คือคิดไว้ว่าตั้งใจว่าอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เลย
เย
รถ้เนียบมาก
เยอะมาก
ก็ติดตามตลอดเก็บงานละเอียดแล้วก็ได้เห็นบินนี่ด้วยก็โอเคเลย
เลยบอกว่าคนบอกว่าราคาผม อาจจะไม่ถ้าไปเทียบกับราคาตลาดมันผมเก็บงานขนาดเนี้ยให้ผมจะขายราคาตลาดผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงนะชีวิต
<laughs> ครับ
<laughs> อยู่
ใช่เราเลือกรถที่เนียบอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับไม่ต้องไปเก็บเยอะ
นะ ได้ขอบคุณมากเลยครับพี่บ๊อบเดี๋ยวเดินทางกลับจังหวัดสุราษฎร์เลยพรุ่งนี้เดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยใช้รถแบบมีความสุขแล้วก็
<laughs> ได้ขอบคุณครับ ได้ ได้ครับ ได้ครับ
มีแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับการงานเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณมากมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ขอบคุณครับ <laughs>